สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคความดันโลหิตสูง หรือ Hypertension เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ
โรคความดันโลหิตสูง หมายถึง ค่าระดับความดันโลหิตซิสโตลิก หรือความดันตัวบนที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 140 มิลลิเมตรปรอท และความดันโลหิตไดแอสโตลิก หรือความดันตัวล่างที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 90 มิลลิเมตรปรอท สำหรับผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ควรวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ และต้องได้รับการตรวจสุขภาพประจำทุกปี ต่อไปเราไปดูเรื่องน่ารู้ของระดับความดันโลหิตกันดีกว่าค่ะ ค่าความดันโลหิตปกติ ตัวบนจะอยู่ที่ 120-129 มิลลิเมตรปรอท ตัวล่างจะอยู่ที่ 80-84 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันโลหิตของกลุ่มโรคแบ่งได้ 3 ระยะดังนี้ค่ะ ระยะแรก ตัวบนจะอยู่ที่ 140-159 มิลลิเมตรปรอท ตัวล่างจะอยู่ที่ 90-99 มิลลิเมตรปรอท ระยะปานกลาง ตัวบนจะอยู่ที่ 160-179 มิลลิเมตรปรอท ตัวล่างจะอยู่ที่ 100-109 มิลลิเมตรปรอท ระยะรุนแรง ตัวบนจะอยู่ที่ 180 มิลลิเมตรปรอทขึ้นไป ตัวล่างจะอยู่ที่ 110 มิลลิเมตรปรอทขึ้นไปค่ะ ปัจจัยเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงที่พบบ่อยได้แก่ 1. พันธุกรรม 2. ผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป 3. ผู้ที่ชอบรับประทานอาหารหวานมันเค็ม 4. ผู้ที่มีภาวะอ้วน 5. ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. สูบบุหรี่ 7. ความเครียดสะสมเรื้อรัง 8. ไม่ออกกำลังกาย หากพบอาการหรือสัญญาณเตือนเหล่านี้เมื่อความดันโลหิตของเราสูงขึ้น ได้แก่ 1. ใจสั่น 2. คลื่นไส้อาเจียน 3. หน้ามืดเวียนศีรษะ 4. ปวดศีรษะปวดต้นคอ 5. ตาพร่ามัวปวดตา มือเท้าชา 6. เหนื่อยง่าย หอบ หากมีอาการต่างๆเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาให้เร็วที่สุดนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง 1. หัวใจวาย หัวใจทำงานหนักขึ้น ทำให้ผนังหัวใจหนาตัว และถ้าไม่ได้รับการรักษา ทำให้เกิดหัวใจโต และหัวใจวายได้ในที่สุด 2. หลอดเลือดตีบ แตก และตัน อาจเกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบ แตก และตัน ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเรื้อรังอาจจะทำให้เป็นผู้พิการได้เลยค่ะ 3. ไตวายเรื้อรัง เลือดอาจไปเลี้ยงไตไม่พอ เนื่องจากหลอดเลือดของไตเสื่อม ทำให้ไตวายเรื้อรังได้ค่ะ 4. จอประสาทตาเสื่อม เลือดแดงในตาเสื่อม อาจมีเลือดออกที่จอตา ทำให้ประสาทตาเสื่อม ตามัว หรือตาบอดได้ ต่อไปเราไปดูเรื่องการป้องกันโรคความดันโลหิตสูงกันค่ะ 1. หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หวาน มัน เค็ม 2. ควบคุมน้ำหนักตัว 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 4. งดสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. จัดการกับความเครียด 6. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 7. วัดความดันโลหิตอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆ ในการพิชิตโรคความดันโลหิตสูงนะคะ